รีวิว Yamaha แดก นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นกล่องจากทางแบรนด์ SHAD TERRA TR41 นี่ตัวนี้เสริมเบาะพิงด้วยนะ ตัวกล่องจะเป็นตัวฝา ALUMINIUM นะครับ ด้านใน สำหรับ แดก หนึ่งสองห้า ใส่ได้นะ สบายเลย ที่จริงมันก็ไม่ได้ดูใหญ่โตมากมายอะไรนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆก่อน แดก หนึ่งสองห้า อยากติดตั้งกล่องแนะนำเลยรุ่นนี้ SHAD TERRA TR41 ขนาดกำลังดีเลยใส่หมวกได้ใบหนึ่ง รุ่นนี้ก็เบาะพิงเสริมได้นะครับ นิ่มด้วย เป็นรุ่นฝา ALUMINIUM ให้ดูหลายๆมุม สนใจก็ Honda แดก นะครับ ที่ร้านก็มีบริการติดตั้งให้ด้วยนะ แค่รถเข้ามาก็จัดให้ได้ สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ขอบคุณครับ